จากที่ครูทำคลิปไปนะที่เกี่ยวกับศูนย์พลังงานจักระหัวใจนะคะ ก็ มี feedback มาจากหลายๆคนที่ก็ได้ได้มีประสบการณ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะก็เหมือนกับจะเข้าใจนะคะ เข้าใจถึงถึงพลังงาน แล้วก็ เข้าใจ เข้าใจการถ่ายโอนพลังงาน การการโอบรับการยอมรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้นะ ครูดีใจมากๆเลยที่ หลายๆคนนะคะ ก็ได้ได้ได้สัมผัสประสบการณ์นี้ แล้วก็มีหลายๆคนที่ ได้ได้สัมผัสประสบการณ์นี้มามาแบบมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งนี้มันมันบ่งบอกว่า ทุกคนนะคะทุกคนสามารถที่จะทำได้จริงๆ คือคนธรรมดาทุกๆคนนะคะสามารถทำได้ และต่อไป คือคนธรรมดาทุกๆคนน่ะ ต่อไปอ่ะก็คือจะเป็นธรรมดาของ extraordinary นะคะ คือเป็นเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ คือเป็นคนธรรมดาที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง เป็นคนธรรมดาที่เปิดการใช้งานพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ เป็นคนธรรมดาที่ เข้าใจชีวิต เข้าใจ จักรวาล เข้าใจ การใช้ ชีวิต ในในในกายภาพนี้นะคะ คือ การตรัสรู้นะคะ การตรัสรู้ณตอนนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คนธรรมดาทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ และหลายๆคนเนี่ยก็สามารถที่จะแตะสภาวะนี้แล้วก็ ตรัสรู้นะคะ คำว่าตรัสรู้ในที่นี้มันมันไม่ใช่แค่แบบนั่งสมาธิแล้วก็ตรัสรู้นะคะ การตรัสรู้ มันคือเป็น เป็นความเข้าใจธรรมชาติของ ของชีวิตของการใช้ชีวิต การเข้าใจการมีความรู้นะคะ เข้าใจ กฎกฎธรรมชาติ เข้าใจกฎจักรวาล เข้าใจ เข้าใจสรรพสิ่งอะค่ะ เข้าใจการดำรงอยู่นะคะ มีมีมีความรู้ที่จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ย มีปัญญานะคะ มีปัญญา มีความรู้ มีความ มีความฉลาด ในการที่จะ บริหารจัดการชีวิตของ ของตัวเองในในในแต่ละมิติได้นะคะ มันมันเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ มันมันไม่ใช่เฉพาะ บุคคลบางกลุ่มเท่านั้นที่สามารถตรัสรู้ได้นะคะ เพราะตอนนี้ ความลับต่างๆเนี่ยมันได้ถูกเปิดเผยแล้วนะคะ แต่ก่อน เอ่อการตรัสรู้เหล่านี้ค่ะ คือบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้มาเผยแพร่ ความลับนั้นน่ะมันก็เลยถูกเหมือนเก็บแล้วก็ซ่อนไว้ใน ในสถานที่ในตำราใน ในในบางบางที่บางหนบางแห่งบางกลุ่มเท่านั้นที่มันไม่สามารถกระจายความรู้ต่างๆออกมาในในรูปแบบณปัจจุบันได้ตอนนี้เนี่ยมันมี อินเทอร์เน็ตนะคะมันมีอินเทอร์เน็ตมันมีสื่อโซเชียลต่างๆที่ทุกคนสามารถที่จะมาแชร์ ความรู้ของตัวเองแชร์สภาวะของตัวเองแชร์วิธีการปฏิบัติ แชร์ประสบการณ์ของตัวเองเพื่อที่จะให้ บุคคลอื่นๆที่แสวงหาความรู้เหล่านี้ค่ะได้ได้เข้าถึงความรู้แล้วก็ได้เข้าใจแล้วก็นำไปฝึกปฏิบัติเพราะฉะนั้น การการตื่นรู้การตรัสรู้ณณปัจจุบันนี้ณยุคนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆแล้วทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าทุกคนมาจาก แหล่งพลังงานเดียวกันนะคะคือทุกคนคือพลังงานทั้งหมดที่ ที่มามาร่วมมีประสบการณ์อยู่อยู่อยู่ในมิตินี้ที่เราสื่อสารกันที่เราเรียกกันว่าเป็นมนุษย์มิติมิตินี้ที่ที่เราสื่อสารกันนี้นะคะ และเมื่อนะคะและเมื่อ ถึงวาระหรืออะไรต่างๆที่มัน มันเปลี่ยนแปลงไป แล้วเราไม่สามารถที่จะอยู่ในในร่างกายของมนุษย์นี้นะคะคือทุกๆคนนะทุกๆคน ก็จะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสภาพจาก จากการดำรงอยู่ที่เป็นกายภาพเป็นเป็นพลังงานทุกๆคนแล้วก็จะ ไปคอนเน็กอะค่ะไปคอนเน็กไปเชื่อมต่อกัน เช่นเดิมนะคะคือมันมันไม่ได้สูญสลายมันไม่ได้หายไปไหน การการเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เรา มีความทุกข์น้อยลงนะคะมีความทุกข์น้อยลงแล้วก็ พอมันเข้าใจแล้วเนี่ยมันมันจะมีความสุขความสบายใจความสนุกนะคะในการเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตว่าที่เราเคย เคยมีความรู้สึกว่าเราเราสูญเสียใช่ไหมคะสูญเสีย ญาติพี่น้องสูญเสียเพื่อนสูญเสียใครก็แล้วแต่สูญเสียสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย ที่ตายจากไปนะคะเราก็ รู้สึกสูญเสียรู้สึกเสียใจรู้สึกมันมันหายไปอย่างเงี้ย แต่พอเราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ค่ะมัน มันทำให้เรา มันทำให้เราไม่ต้องเสียใจมันทำให้เราไม่ต้องหดหู่เพราะว่า พลังงานเหล่านั้นก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะแค่ อยู่กันคนละรูปแบบอยู่กันคนละ ฟอร์มนะคะคือ ก็แค่ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในฟอร์มหนาแน่นในในในรูปร่างร่างกายนี้แต่ว่าพลังงานนั้นนะคะก็จะไปอยู่ใน ในอีกอาณาจักรหนึ่งนะในในอาณาจักรหนึ่งในมิติหนึ่งที่ก็ยังเป็นตัวตนที่แท้จริงของของพลังงานนั้นๆอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หายไปไหน และพอเรา พอเรากลายเป็นพลังงานในรูปแบบนั้นที่ไม่ต้องมาอยู่ในร่างกายหนาแน่นอะ เราก็คือไปคอนเน็กเชื่อมต่อเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้มันมันมันไขความลับความกระจ่างในเรื่องนี้ค่ะ แค่เรื่องแค่นี้นะคะมันก็ทำให้เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะคือที่เราเคยเสียใจเราเคยยึดติดว่าอาอาจจะสูญเสียพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่า เรา คือคือเราแค่เชื่อมต่อกันไม่ได้ณช่วงระยะเวลาที่เราไม่รู้เท่านั้นเองแต่หากว่าณตอนนี้ค่ะคือเราสามารถรับรู้ได้แล้วนะว่ามันเป็นในรูปแบบลักษณะนี้ค่ะ เราก็แค่ ทำสมาธิใช่ไหมคะทำสมาธิแล้วก็ ทำให้ตัวเองสั่นสะเทือนสูงเพื่อที่จะเปิดนะคะเปิด เขาเรียกเปิดประตูมิติเปิดประตูพลังงานนะคะที่จะเชื่อมต่ออาณาจักร พลังงานแห่งจิตวิญญาณ แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดสามารถที่จะสื่อสารนะคะ ข้อมูลต่างๆ กับบุคคลที่ ที่เราอยากจะสื่อสารด้วยได้ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่ทำไม่ได้นะคะแต่เราแค่ยังยังไม่ได้ฝึกมากพอแล้วก็ยังไม่ได้รู้วิธีแต่บางคนก็คือสื่อสารได้แล้วทำได้แล้วนะคะ มันมันไม่ได้เป็นอะไรที่ลี้ลับมันไม่ได้เป็นอะไรที่ เหลือเชื่อเกินจริงนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงานแล้วตอนนี้ความความลับมันได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดแล้วนะคะ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับพลังจิตพลังงาน เขาเรียกอะไรอะชีวิตชีวิตหลังความตายหรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่มัน มันเป็นพลังงานที่มันอยู่อีกอาณาจักรหนึ่งอยู่ในอีกมิติหนึ่ง มัน มันมีอยู่จริงๆอะค่ะมันมีอยู่จริงๆแต่ว่าการรับรู้ของ ของร่างกายที่มีความหนาแน่นมากๆเนี่ยค่ะมันมันแค่รับรู้ไม่ได้มันแค่ perception ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็มีวิธีในการที่จะเชื่อมต่อก็คือเราก็ต้องเราก็ต้อง เหมือนออก เอิ่ม ออกไหม ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เรา เราก็ เราก็อยู่ใน ในฟอร์มนี้แหละ ในร่างนี้แหละ แต่ว่าคือเราก็แค่เข้าไป เข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งด้วย ด้วยวิธีเดียวก็คือมันต้องทำสมาธินะคะ คือเราก็หลับตาใช่ไหมคะ หลับตา แล้วก็เข้าสู่สภาวะอีก อีกสภาวะหนึ่งที่ ที่มันเป็นสภาวะความถี่สูงอะค่ะ มันถึงจะสามารถเชื่อมต่อคลื่นนะคะ คลื่นการสั่นสะเทือน คลื่นความถี่ใน ใน ในมิติที่มันสูงขึ้นได้ เท่านั้นเองนะคะ คือ อ่า สิ่งเหล่านี้นี่มัน ณ ตอนนี้สำหรับสังคมการตื่นรู้สำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณนะคะ มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ แล้วมันเป็นเรื่องที่แต่ละปัจเจกบุคคลเนี่ยสามารถสัมผัส สามารถมีประสบการณ์ได้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับคนที่ศึกษาใน ในด้านจิตวิญญาณไปแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สนใจนะ ยังไม่ได้สนใจที่จะศึกษา ยังไม่ได้สนใจที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังใช้ชีวิต อ่า ปกติในรูปแบบเดิมในระบบโลกเก่าไปจนกว่าเขาจะอยาก อ่า เข้าสู่เส้นทางนี้ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษา แต่มันก็อีกไม่นานนะคะ คือพอ พอพลังงานมวลรวมอะ มัน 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 มันขึ้นความถี่สูงเนี่ย มันจะไปกระตุ้นจิตวิญญาณที่ยังไม่ตื่นให้ตื่นเองนะคะ และต่อไปศาสนานะคะ ศาสนาทุกศาสนาเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบ่งแยกกันแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว คนมาศึกษาศาสนาน่ะ เบื้องลึกเบื้องหลังของ ของแต่ละคนที่มาศึกษาศาสนาเนี่ย มันคือต้องการ ต้องการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้น ต่อไปคำว่าศาสนาค่ะ มัน มันเหมือนจะเปลี่ยนคำศัพท์อะนะคะว่าเป็นเราจะไม่ได้นับถือศาสนา เราจะเป็นการแบบ เราจะไม่ได้นับถือ เราจะไม่ได้ศึกษาเรื่องศาสนา แต่เราจะนับถือ เราจะมาศึกษาในเรื่องจิตวิญญาณ คือมัน มันคือเสมือนเรื่องเดียวกันนะคะ เพราะว่านะตอนเนี้ยทุก ทุกชนชาติ ทุกศาสนา ทุกเชื้อชาตินะคะ มาสนใจศึกษาในเรื่องจิตวิญญาณนะคะ ในเรื่องจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา คือทุกคนต้องการที่จะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองจริงๆแล้วอะเป็นใครมาจากไหน มันคืออะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนจะสนใจใน ใน ในเรื่องข้อมูลความรู้ในเรื่องจิตวิญญาณ แล้วคำว่าศาสนาค่ะมันก็จะไม่ ไม่ได้ถูกใช้นะคะไม่ไม่ได้ถูกใช้เพราะว่าคำว่าศาสนาเนี่ยมันจะมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูศาสนานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันยังแบ่งแยกเป็นศาสนา มันมันยังแบ่งแยกอะค่ะแต่ถ้าบอกว่าเป็นจิตวิญญาณปุ๊บคือทุกๆศาสนาค่ะก็มีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นอ่ะ ยุคต่อไปนะคะผู้คนอ่ะจะมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณซึ่งมันก็จะไม่ได้แบ่งศาสนาแล้วนะคะมันเป็นในรูปแบบลักษณะนี้นะเพราะว่า ปีที่แล้วตอนครูตื่นรู้ใหม่ๆครูเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องศาสนาว่ามันจะไม่มีอีกแล้วนะแต่ว่าณตอนนั้นนะครู ครูไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ให้เข้าใจนะแต่ว่าอ่าณวันนี้ค่ะครูคิดว่าครูน่าจะอธิบายได้เคลียร์สุดๆแล้วคือคำว่าแบบคนไม่ได้นับถือศาสนาไม่ใช่ว่าแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้กบฏหรืออะไรอะค่ะแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ทุกคนอะต้องการที่จะศึกษาเรื่องจิตวิญญาณของตัวเองเท่านั้นเองแล้วพอทุกคนมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณใช่ไหมคะคำคำอะค่ะ wording อะคำว่าศาสนานั่นอะมันก็จะเป็นแบบ เหมือนรวมเป็นหนึ่งเดียวไปเลยอะไม่ต้องมาแยกว่าเป็นคริสต์พุทธอิสลามฮินดูอะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่ต้องไม่ต้องแยกแล้วเพราะว่าทุกคนก็คือเข้าใจเป็นหนึ่งเดียวกันว่า ความรู้ในเรื่องจิตวิญญาณนะคะมันมันคือทุกคนมันคือความจริงของของทุกคนที่ที่จะต้องศึกษาไม่ต้องไปแบ่งแยก wording คำว่าศาสนานู้นนั้นนี้ในรูปแบบในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ ของการเข้าถึงจิตวิญญาณในเรื่องของการเข้าถึงอาณาจักร ที่ที่อยู่อีกมิติหนึ่งที่มันมี ความถี่คลื่นคลื่นสูงนะคะ มันมันมีเทคนิคเทคนิคหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือมันเป็นเทคนิคการหายใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วครูก็ฝึกมาฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ทุกครั้งที่จะพูดก็ลืมลืมพูดในเรื่องของของการหายใจไปเลยนะคะเพราะว่า อ่าคลิปที่แล้วที่ที่ทำไปที่บอกว่า จักระหัวใจมันหมุนนะคะแล้วแล้วมี มีผู้ที่มีความรู้ในในเรื่องนี้อะค่ะมามาแนะนำครูบอกว่าให้ให้เราหายใจ หายใจเข้าแบบลึกๆยาวๆแล้วก็ให้ให้หยุดให้หยุดลมหายใจ อ่าใน ในคำแนะนำนั้นก็คือให้ให้หายใจอีกสามอีกสามครั้งนะคะแต่ว่าที่ครูเคยศึกษามาก็คือให้หายใจสี่ครั้งแต่ว่า channeling ของพระพุทธเจ้าที่ครูแชร์ไป พระพุทธเจ้าก็แค่บอกว่าให้หยุดหายใจนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคีย์ของมันน่ะมัน อันนี้ครูประมวลผลเองนะคะคีย์ของมันน่ะก็คือเป็นลักษณะของการที่เราหายใจเข้า แล้วเราหยุด ไม่ว่าจะนับเท่าไหร่ก็ก็เอาตามที่ที่ที่เราสามารถที่จะหยุดได้อะค่ะก็คือ หายใจออกแล้วก็หยุด หยุดก่อนนะคะ แล้วก็ หายใจเข้าแล้วก็หยุด แล้วก็หายใจออกแล้วก็หยุด มันจะเป็นจังหวะลักษณะนี้นะคะ ที่ ที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสงบ มีความสงบกับ กับลมหายใจของ ของเราได้ เพราะลมหายใจหากว่าเรามี มีสติในการหายใจอะค่ะ ความสงบเราจะอยู่ที่ลมหายใจแล้วความสงบนั้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ เนี่ย เฉพาะช่วงที่หยุดเนี่ยค่ะ มันเป็นประตูนะคะ มันเป็น คือจริงๆมันเป็น มันเป็น อ่า สภาวะแห่งการเชื่อมต่ออาณาจักร ความถี่สูงอะค่ะ ก็คือเชื่อม เชื่อมต่อพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา เชื่อมต่อซอส เชื่อมต่อ ดี วาย เชื่อมต่อพระเจ้า เชื่อมต่อ God อะไรก็ว่าไป เชื่อมต่อ Higher Self แล้วแต่ใครจะคำ คำจำกัดความอะนะคะ คือช่วงที่มันหยุดอะ มันจะ มันจะอยู่ในสภาวะที่มันนิ่ง ที่มันสงบ แล้วเราจะสามารถเชื่อมต่อได้ เปิดประตูมิติ เชื่อมต่อพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นได้ แล้วพอเราแบบฝึกแบบนี้บ่อยๆ หรือว่าเป็นนิสัยไปเลยอะค่ะ เป็น เป็นการหายใจของเราที่มันเป็นจังหวะของเราไปเลยอะ เรานะคะ เราจะดำรงชีวิตอยู่ด้วย ด้วยการมีร่างกายเนี้ยค่ะ แต่พลังงานของเราอะ มันจะเป็น มันจะเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่มัน ที่มันอยู่ในร่างกายเราเลย ที่มันไหลเวียนอยู่ในร่างกายเราเลยอะ พูดง่ายๆเหมือนกับว่า เป็นพระพุทธเจ้าเดินดิน เป็นพระเยซูเดินดิน เป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์เดินดิน เป็นซอสเดินดิน เป็นดีวายเดินดิน เป็นก็อดเดินดินนะคะ คือ คือมัน มัน มันจะเชื่อมต่อพลังศักดิ์สิทธิ์เนี้ย แล้วมันจะทำให้เรามีสติ และมีมุมมองต่างๆ มีปัญญานะคะ มีข้อมูลการดาวน์โหลดต่างๆ แล้วเราจะ เราจะอยู่ในสภาวะแห่ง แห่งการตระหนักรู้ แห่งการตื่นรู้ แห่งการตรัสรู้อะค่ะ อันนี้เป็นวิธีฝึกที่ ว้าวเลยนะ มันง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าก็แปลกใจว่า ข้อมูลเนี้ย ครูก็เพิ่งได้มาใน ใน ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็รู้นะว่า เออ ให้จดใจ ให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจ ลมหายใจมันดีนะ การฝึกลมหายใจมันคือ มันคือชีวิต มันคือลมปราณ มันคืออะไรเงี้ย คือเราก็รู้มาหมดเลย แต่ไม่เข้าใจถึงคีย์นะคะ แต่ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา ครูได้ข้อมูลนี้แบบเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ จากหลายๆ หลายๆคน หลายๆท่าน หลายๆคลิปวิดีโอที่ ที่ครูดู แล้วมันโหมันมันมันรู้สึกว่าโหแบบเออ มันเป็น เวลาที่เหมาะสมที่ที่เราจะเข้าใจใน ในในเรื่องการหายใจนี้จริงๆเพราะถ้าก่อนหน้านี้ก็คง ถึงถึงได้ข้อมูลมาก็คงจะไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะว่าสภาวะข้างในของเราอะค่ะ มันยังสั่นสะเทือนไม่สูงพอแล้วก็สภาวะที่ ที่ เหมือนประตูมิติเปิดจักระหัวใจหมุนวนหรือบางคนก็บอกว่า มันคือการเชื่อมต่อ อ่ากายทิพย์อะไรก็ไม่รู้นะคะคือมันมันมันก็มีคำศัพท์หลากหลายที่จะมา อธิบายถึงถึงสภาวะนี้นะคะ พอเราถึงสภาวะนี้จริงๆอ่ะแล้วแล้วเราไปไปใช้ การหายใจ ในในรูปแบบเนี้ยที่จริงๆแล้วชาโนลิ่งของพระพุทธเจ้าที่ที่ครูเพิ่งเพิ่งแชร์ไปเพิ่งดูอะค่ะ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยลิงก์กันทุกๆทุกๆคลิปที่ที่ที่ดูมาว่าอ๋อมัน มันคือเป็นวิธีการหายใจที่ทุกคนควรจะต้องฝึก ทุกคนควรจะต้องได้รู้ กับความลับ ที่มหัศจรรย์นี้ ซึ่งมันเรียบง่ายมากๆอันนี้คือแบบ ถ้าใครเก็ตถ้าใคร รู้นี่คือมัน มันมีค่ายิ่งกว่าทองคำเองนะคะมันมีค่ายิ่งกว่า ความรู้ใดในโลกเลยนะคือคือมันมันง่าย มันง่ายมากๆนะคะแล้วมันก็เข้าถึงได้ง่ายทำได้ทุกคนนะคะ คือตอนตอนตอนที่ครูเป็นสภาวะค่ะ ครูก็ทำเองโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะมันก็อาจจะเป็น จิตวิญญาณของครูตัวตนที่แท้จริงของครูหรือจิตสำนึกหรือภูมิปัญญาใดๆที่มันทำงานอัตโนมัติของมันคือครูครูพอจะรู้มาว่าให้หายใจแล้วหยุด แล้วก็ให้หายใจออกแล้วหยุดแล้วค่อยหายใจเข้า แล้วพอครูมีสภาวะที่มันหมุนวนนะคะครูก็ทำแบบนั้นโดยอัตโนมัติแต่พอมันมี ความคิดเห็นข้อคิดเห็นนะคะมามา มาให้ความข้อคิดเห็นที่ที่ครูทำคลิปนั้นไปอ่ะมันก็เลยเหมือนมาตอกย้ำว่าอ้อจริงๆแล้วมันมันก็ถูกต้องแล้วนะกับกับที่เราฝึกโดยโดยที่เหมือน เราคิดเองอะค่ะเราคิดเองเรารู้เองแล้วเราฝึกเองพอมาฟังมาอ่านก็เลยรู้สึกว่าเออมันเออเราก็ทำถูกต้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะที่ พอมันมี <coughs> สภาวะนะคะ ครูเนี่ยจะหายใจอัตโนมัติเลยก็คือจะจะหายใจสูดเข้าแบบเต็มปอดลึกๆแล้วก็จะนิ่งอยู่ก่อน แล้วก็ค่อยปล่อย แล้วก็นิ่ง แล้วก็สูดเข้า แล้วมันจะแบบ โอ้โห มัน มันเหมือนพลังลมปราณ <laughs> หรือว่าพลังงาน ทั้งหมดอะค่ะ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อะแหละ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อะ มันเหมือนมัน มัน มันสบาย มันสบายทั่วร่าง คือ คือมัน มันไหลเวียนไป ไป ไปทั่วร่างกายเลยนะคะ ไป ไปทั่วออร่าด้วยซ้ำนะ มัน มันจะมีความรู้สึกแบบ ดีอะ <laughs> มีความรู้สึกดี ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันดี มันอบอุ่น มันสดชื่น มัน มันโล่ง มันเบา มันว้าว มัน เออ มัน มัน มันไม่มีความทุกข์ มันไม่มีความกังวล มันไม่มีความกลัว แล้วก็ เราจะไม่ เราจะไม่มึนหัว เราจะไม่หน้ามืด เราจะไม่ อ่า ไม่มีความคิดอะค่ะ เรา เราจะไม่มีความคิดใดๆที่ ที่มันมา มารบกวนเลยนะคะ คือแบบว่า พอมัน พอมันมี พอมันมีความรู้สึกว่า เออ มันต้องปรับพลังงาน ความรู้สึกของเราเองนะ คือ เออ มันต้องปรับพลังงานเนี่ย ครูจะ ครูจะหายใจเข้าแบบ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับ การหายใจอะค่ะ แทบจะไม่หายใจ <laughs> การหายใจอะมันจะมีความรู้สึกว่า เออ แทบจะไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องหายใจเลย คือพอเรา พอเราปรับพลังงานได้แล้วอะ แทบจะแบบหายใจเข้าไปเลย แล้วหายไปเลยอะค่ะ แล้วกว่าจะหายใจออกอีกทีนึงก็คือแบบนานเลย แล้วก็หายใจออก แล้วก็คือหายไปเลย แล้วก็ค่อยหายใจเข้าอีกทีนึง คือ คือมันไม่จำเป็นต้องหายใจถี่ๆ ถี่ๆ แบบเหมือน เหมือนที่เราเคย เคยหายใจมาก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือแบบ สำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับ อยู่ๆไฟก็ดับ สำหรับ เอ่อ การหายใจนะคะ ก็ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ตกใจเหมือนกัน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ ไฟมาละ อันนี้คือสดๆร้อนๆนะ ไม่ ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็มันเป็น มันเป็น มันเป็นความรู้ แล้วก็มันเป็นความลับที่ตอนนี้ถูกเปิดเผยมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกได้ สามารถที่จะเข้าสู่สภาวะนี้ได้ แล้วก็นำไปฝึกกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมในด้าน อ่า ความแข็งแกร่งของพลังงาน พลังจิตของเราอะค่ะ พลังงานตัวตนภายในตัวตนที่แท้จริง พลังจิตของเราอะ เราต้องฝึกนะคะ เราต้องฝึกให้ ให้มัน ให้มัน ให้มันตรัสรู้อะค่ะ ให้มันรู้แจ้ง ให้มันรู้จริงจริงๆ เพราะว่า เมื่อนะคะ เมื่ออะไรเกิดขึ้นณ ในอนาคตอันใกล้ หากว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เราจะสามารถ เอ่อ เป็นอัตโนมัติอะค่ะที่ที่เราสามารถที่จะ เลือก ที่จะดำรงอยู่ในมิติไหนก็ได้แบบอัตโนมัตินะคะ มันต้องอาศัยการฝึกนะคะไม่ใช่คิดเอานะตอนนั้นแล้วมันจะไปได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ช่วงระยะเวลา ในการฝึกตรงนี้ให้ให้สภาวะจิตมันคุ้นชินนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยเป็น เป็นสมบัติล้ำค่ามากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ หากชอบก็แชร์ได้นะคะแชร์ให้ผู้คนนะคะได้ได้รับรู้ในในส่วนนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะมันเป็นความลับที่ถูกเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนที่อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้ที่เขาศึกษามาคือหลายๆคนเขาก็ปฏิบัติเนี่ยมาในในรูปแบบนี้แล้วมันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อดาวน์โหลดข้อมูลจากตัวตนของเราเนี่ยแหละค่ะที่ที่มันอยู่ ในอีกมิติหนึ่งที่มันมีข้อมูลที่มันมีความรู้ที่มันมีมหาปัญญาเยอะแยะมากมายที่ เราอะค่ะ มีคุณสมบัติ แบบพิเศษเพียงพอที่ที่จะรับที่จะ นำมาสร้างสรรค์ชีวิตของเราได้แบบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอิสระในการที่จะ รับข้อมูลในการที่จะทำอะไรก็ได้โดยที่ ไม่ต้องขึ้นกับใครนะคะเราเป็นคนกำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างในในชีวิตเป็นคนสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตด้วยด้วยอำนาจในในในตัวเองนะคะเราเราไม่ได้ไป ร้องขอให้ ให้ผู้อื่นนะคะ ให้อำนาจหรือมอบอำนาจเราในการที่จะชี้ชะตาชีวิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคือเราจะต้องเป็นเป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองสามารถที่จะ มีอำนาจในการ ในการที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ในการที่จะรับรู้ในการที่จะเป็นนะคะในการที่จะ เปิดประตูพลังมิติต่างๆที่มันเป็น มันเป็นความสามารถของของเราโดยแท้จงรับรู้ตรงนี้ไว้แล้วก็ฝึกฝนนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะมีอะไรก็ทักทายไปที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ครูเอน่านะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ